เจริญพรทุกท่าน วันนี้ทำบุญเพล ให้กำลังใจผู้ป่วยโรคมะเร็ง ซึ่งก็บอกว่าบางคนเกิดมาสูบบุหรี่ดื่มเหล้าตั้งแต่หนุ่มๆจนแก่ 90 ปีก็ยังไม่เป็นมะเร็งตับมะเร็งปอด แต่บางคน ไม่ได้มีพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านั้น แต่ก็ยังเป็น จึงบอกว่าการที่เกิดมาเป็นคนก็ทำใจเสียว่าอย่างหนึ่งอย่างใดยังไงเสียก็ต้องเป็น มันต้องมีบางอย่างติดตามเรามา เหมือนกับมีการวางแผนเป็นซีรีส์ เป็นตอนต่อตอน เป็นเรื่องต่อเรื่อง ชีวิตจากภพหนึ่งสู่อีกชาติหนึ่ง ย่อมมีบางอย่างติดตามมา นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ของเก่าที่ตามมาจากครั้งอดีตชาติ และพฤติกรรมใหม่จากการกิน การใช้ ทั้งอาหาร อารมณ์ อาจม อากาศ อาวาส อาภรณ์ การเอื้ออาทร และอุปกรณ์ที่ใช้ ทุกสิ่งเหล่านี้ครูบาอาจารย์สอนอยู่เสมอบอกว่าเป็นพฤติกรรมใหม่ที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆ ดังนั้นการที่อยู่กับโลกปัจจุบันและการเป็นคน ก็ให้เตรียมใจไว้ว่าเป็นคนยังไงเสียก็ต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ตายด้วยอุบัติเหตุ ก็ตายตอนแก่ตอนหนุ่มตอนสาวโรคภัยไข้เจ็บล้วนแต่ที่จะพรากเราจากทุกสิ่งทุกอย่างได้เสมอ ดังนั้นจึงได้บอกว่าการปล่อยชีวิตปลา การที่แม่ค้าในตลาด ยกมีดที่จะฟันหัวปลา แต่เราบอกแม่ค้าว่าหยุดก่อนขอซื้อนำไปปล่อย ที่บอกว่าเป็นบุญใหญ่เพราะสามารถไปยื้อชีวิต เขากำลังจะตายเสี้ยววินาทีแต่รอดได้เพราะเรา แต่มีอยู่คนหนึ่งเมื่อซื้อปลาไปปล่อย และทำสัญลักษณ์ที่หางปลาด้วยการใช้สีเมจิกขีดไว้ ปล่อยที่สระน้ำสระใหญ่หลังบ้าน ปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาปลาตัวที่ปล่อยเมื่อวานลอยขึ้นมาติดอยู่ชายฝั่ง มีรอยกัดกินจากปลาที่ใหญ่กว่า ลูกหลานมานั่งคุยกันและมาเล่าให้อาตมาฟังบอกว่าดูสิ แม้ไปยื้อชีวิตเขามา แต่ยังไงเสียเมื่อดวงเขาจะต้องตาย เมื่อถึงเวลาที่ตายจะไปยื้อมาอย่างไรสุดท้ายก็ตายอยู่ดี โยมคนหนึ่งเป็นผู้สูงอายุไปไถ่ชีวิตวัวมาจากโรงฆ่าสัตว์ เมื่อไถ่มาแล้วก็นำมาเลี้ยงไว้ คนที่ฆ่ากำลังจะตีหัวอยู่แล้ว เมื่อไปซื้อมา และวันรุ่งขึ้นประมาณสัก 3-4 วัน ลูกสาวก็มาบอกว่าพระอาจารย์คะ พ่อไปไถ่ชีวิตโคมา แล้วก็ ไปเลี้ยงให้น้ำให้ กินหญ้าทุกวันหลังบ้าน วันนี้ออกไปหลังบ้าน เจอพ่ออยู่ข้างๆวัวตัวนั้น ไส้แตกหลังหัก คอหักหมุนได้รอบ พ่อถูกวัวตัวนั้นขวิดตาย พ่อไปยื้อไปซื้อชีวิตมันมา ทำไมจึงถูกมันทำร้ายทำลายชีวิต จึงได้บอกว่าเมื่อเราสร้างกลกรรม เมื่อกรรม มันมีกลกับเราแสดงว่าเราต้องไปมีกลโดยการสร้างกรรม เหมือนเขาวงกตที่เดินช่องนี้ออกทะลุช่องโน้น เมื่อการที่เราเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติ การที่เราสร้างกรรมด้วยรูปแบบต่างๆ ด้วยความไม่จงใจก็จะมีน้ำหนักเบา แต่ถ้าสร้างด้วยความจงใจมีแผนซ้อนแผนมีกลซ้อนกลก็จะเป็นกลซ้อนกรรมและกรรมก็จะมาซ้อนกรรมกลายเป็นกลแห่งกรรม ดังนั้นชีวิตเราจึงเป็นอย่างนี้ อย่าได้คิดเลยว่าชีวิตนี้จะราบรื่นไปเสียทุกอย่าง การที่พระมาให้พรวันนี้ ไม่ได้มาเสกมาเป่า มาเพื่อที่จะทำให้โยมหายป่วยหายไข้ เพราะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้มีอำนาจมากพอที่จะไปรื้อ ไปซื้อ ไปยื้อกรรมของใคร พระองค์ทรงได้เพียงแค่สอนและให้คนปฏิบัติตามเพื่อถึงความพ้นทุกข์ วันนี้เช่นกัน คณะสงฆ์ให้กำลังใจผู้ป่วย เพื่อที่จะบอกกับเราทุกท่านว่าชีวิตนี้ไม่ได้สบายอย่างที่คิด อย่าได้กลัวความตายเลย เพราะตายคงจะเจ็บไม่มาก และเมื่อหมดลมจากความเป็นมนุษย์ หลังจากตายสิ น่ากลัวกว่า เพราะสิ่งใดที่เราทำไว้ที่เรียกว่าสิ่งใดที่ทำไว้แบบหมกเม็ด ก็จะไปหมกไหม้ในนรก เมื่อหมกเม็ดตอนเป็นมนุษย์ สิ่งที่คอยจะหมกไหม้ก็คอยอยู่แน่นอน และสิ่งที่ดีที่ทำไว้ในปัจจุบัน สร้างสวรรค์วันนี้คงไม่ต้องพยากรณ์ว่าสวรรค์เบื้องหน้า คือสวรรค์ของจริงจะเกิดขึ้น เพราะเราได้จำลองสวรรค์ของแท้ที่นี่วันนี้ด้วยการช่วยเหลือโอบอ้อมอารีต่อทุกคน วันนี้ขอให้เราทุกท่านในวันหยุดมีความสุขมีความเจริญจากการคิดในทางที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ให้คิด และเพื่อชีวิตหลังจากนี้จะได้มีสุขทั้งก่อนตายและหลังตาย เจริญพร